ท่านประธานลู่ คุณจะมีประชุมบอร์ดเวลาสิบนาฬิกา จากนั้นคุณจะต้องไปที่กู้กรุ๊ป ตอนบ่ายไม่ไปกู้กรุ๊ปแล้ว ยกเลิกตารางงานทั้งหมดเกี่ยวกับกู้กรุ๊ปซะ เลื่อนตารางงานวันพรุ่งนี้ มาวันนี้ได้เลย แต่ตารางงานวันพรุ่งนี้ก็มีประชุมกับกู้กรุ๊ปนะครับ งั้นก็เอาตารางงานวันมะรืนมาวันนี้แทนก็แล้วกัน หลังจากนี้ไปเรื่องของกู้กรุ๊ป ทางหงหยูจะไม่ก้าวก่ายอะไรอีกแล้ว นายไปแจ้งให้ผู้จัดการทางนั้นด้วย ให้พวกเขาทราบได้ ได้ครับท่าน อืม เดี๋ยวก่อน เลือกคนที่มีความสามารถที่ฉันเลือกมาจากกลุ่มเลขา และส่งไปที่กู้กรุ๊ป จำไว้ด้วย ห้ามก้าวก่ายด้านกลยุทธ์อะไรทั้งสิ้น แต่ต้องช่วยเหลือบริษัทในเรื่องงานต่างๆ อีอี เธอไม่ใช่สาวน้อยบริสุทธิ์อีกต่อไปตั้งนานแล้วสินะ คนที่ยึดติดกับอดีตมาตลอดมีแค่ฉัน อืม อีอี ฮ่าเสวียน ไม่เจอกันนานเลย คิดถึงฉันไหม ยังจะพูดแบบนี้อีกนะ ไปทีหนึ่งก็หายไปสามปี ตอนสิ้นปีก็ไม่กลับมาเลยสักครั้ง จริงๆเลย เฉินห้าวเสวียน เธอมาแค่คนเดียวเหรอ หลินเฟยล่ะ อยู่นี่ไง ในสายตานายมีแต่อีอี มองไม่เห็นฉันอยู่แล้ว จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ฉันน่ะคิดถึงเธอมากเลยนะ เสี่ยวเฟยเฟย นายปล่อยมือเลยนะ ไม่งั้นฉันจับทุ่มนะ ไปกันเถอะ ไปไหนนะ ปาร์ตี้ต้อนรับไง กว่าฉันจะกลับมาก็ไม่ได้ง่ายๆเลยนะ คงไม่ได้ไปไม่เตรียมอาหารไว้สักมื้อหรอกใช่ไหม ฉันไม่ว่างจะต้องไปนัดบอร์ดอีก เออ คือว่าอีกเดี๋ยวฉันต้องไปเปิดศาลนะ งั้นหลินเฟยก็ไปนัดบอร์ด ส่วนฉันจะไปขึ้นศาลกับอีอี เอาตามนี้ละกัน ศาลประชาชน จากนี้ หลักฐานก่อนหน้านี้และรูปในมือของดิฉันสามารถเห็นได้ว่า เหยื่อได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะถูกผลักลงบันได ผู้ก่อความรุนแรงกับเขาก็คือจำเลย เฉินโหยวไฉคุณมีหนี้ค้างชำระ ที่ไม่ได้คืนแล้วยังทำร้ายเจ้าหนี้ จนสุดท้ายก็ฆ่าเขาตายเพื่อเงินสองหมื่นหยวนสินะคะ หรือว่าในสายตาของคุณเงินจำนวนสองหมื่นหยวน มีค่ามากกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งอีกคะ ตึง ศาลมีข้อสรุปว่า จำเลยเฉิงโหยวชายถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนา เขาถูกตัดสินประหารชีวิต โดยต้องโทษประหารชีวิตเป็นเวลา สองปี สาวน้อยในตอนนั้นวันนี้ก็โตแล้วนะเนี่ย ฉันนึกว่าที่นายบอกว่าจะขึ้นศาลกับฉัน จะแค่มาส่งฉันที่ศาลเฉยๆ นี่นายเข้ามาร่วมฟังการตัดสินคดีด้วยนะ บอกว่าจะอยู่กับเธอก็ต้องอยู่ด้วยกันจนถึงที่สุดสิ อี ติเอื้อ เพราะผู้หญิงอย่างแกฉันถึงถูกตัดสินประหารชีวิต ไปตายซะ